ออกแสงก็
เปล่าไม่ใช่
รอบนี้
ไอตอนที่ไปเข้าพระเวสสันดรแล้วไง
อะไรอะ
อ่า
ฝันร้ายแล้วอะ
มึนหมด
ฝันร้ายไปแล้วล่ะจะไปนอนรอก่อนนะ
ฝันร้ายเสร็จแล้ว
กัณหาชาลีนอนหลับรอพระปฐมเสด็จรอเสด็จแม่ก่อนนะ ร้อนใจนะเป็นหนักนา
เป็นหนักนะตัวเรานี้
อะไร จะไปทูลเฝ้าพระเวทไม่รอเรียมีการส่งซิกตลอดนะ
เอ้ยหนูส่งยังไงอะ
เพราะว่ามันไปขึ้นเอาราชนิเกิงไอ้พวกนี้ต้องส่งเลยมีการส่งซิกไอ้ยิ้มให้เลยไปดูในภาพมันมีอยู่มีการส่งสองนิ้ว
เออใช่ใช่
มันฟ้อง
เนี่ยนะ ใช่ไหม
หนูนึกว่าหนูอ่านมาหนูใส่
จริงไหมจริงไหม
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมต้องลงตรงนี้ด้วยอ่ะ
อ่ะ
เอาเก้าอี้มาตัว
เอาเหมือนจริงนะออกลีลาเลย
เอาเก้าอี้มาตัวเอาเก้าอี้มาตัว
จะได้วางลีลาถูก
ไอ้โบนั่ง
เฮ้ย ไม่นั่งค่ะ
นั่งข้างล่างก็ได้
นั่งข้างล่าง
นั่ง
นั่งพื้นก็ได้แล้วแต่
จับมุมจับมุม
วันนี้
เอียงเอียงออกหน่อยนิกเอียงออกเลย 45 องศา
จับภาพ จับภาพนิ่งเลย
เออเออ
แล้วกล้องมันยังไม่ส่งมาให้เหรอ
ต้องคงไม่ได้แล้วแต่เพื่อนมันว่ามันไม่ว่างเลยมันออกจากงานอีก ใกล้ๆเด็กใกล้ๆกัน
เฮ้ย
เอาเข้าไป